สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม TEWAN Channel นะครับ อัปเดตราคาทอง วิเคราะห์ทองคำแนวโน้มทองคำและปัจจัยต่อทองคำกันนะครับ ราคาเช้านี้ก่อนเปิดตลาด ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อที่ 27,900 บาท ขายออกที่ 28,000 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อที่ 27,394 บาท ขายออกที่ 28,500 บาทครับ Gold Spot รอบเช้านี้เคลื่อนไหวอยู่ที่ 1,763 ถึง 1,765 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งเช้านี้บวกขึ้นมา 4-5 ดอลลาร์ต่อออนซ์ครับท่านผู้ชม ค่าเงินบาทแข็งค่าเล็กน้อยอยู่ที่ 33 บาท.62 สตางค์ต่อดอลลาร์ ดัชนีเงินดอลลาร์อยู่ที่ 94.07 จุด เงินยูโรอยู่ที่ 1.1608 ยูโรต่อดอลลาร์ กองทุนทองคำ SPDR เทขายทองคำออก 3.49 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ 986.54 ตันครับท่านผู้ชม ราคาทองคำสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับตัวขึ้นราว 0.4% โดยมีปัจจัยหนุนต่อแรงซื้อขายในตลาดทองคำจากความกังวลภาวะเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นของสหรัฐ โดยล่าสุดดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อบริโภคส่วนบุคคล PCE ซึ่งเป็นมาตรการวัดอัตราเงินเฟ้อที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดให้ความสำคัญ เดือนสิงหาคมพุ่งขึ้น 3.6% ซึ่งเป็นการพุ่งขึ้นมากที่สุดนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2534 สูงกว่าที่คาดการณ์กว่าเพิ่มขึ้นสู่ระดับ 3.5% ปัจจัยที่สำคัญที่ต้องติดตามในสัปดาห์นี้ประจำวันที่ 4 ถึงวันที่ 8 เป็นรายงานเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐ ติดตามการประกาศตัวเลขการจ้างงานประจำเดือนกันยายน โดยวันพุธจะมีการประกาศตัวเลข การจ้างงานภาคเอกชนของ ADP และในเฉพาะวันศุกร์จะมีการประกาศตัวเลขสำคัญคือการจ้างงานนอกภาคการเกษตร ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญที่เฟดจะนำไปประกอบการพิจารณาตัดสินใจปรับเปลี่ยนนโยบายทางการเงิน นอกจากนี้ยังมีประกาศยอดคำสั่งซื้อสินค้าจากโรงงานเดือนสิงหาคม ดุลการค้าเดือนสิงหาคม ดัชนี PMI ภาคการบริการของสถาบัน ISM เดือนกันยายน และจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ ผู้เชี่ยวชาญคาดทองใกล้เคียงสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่นักลงทุนมองว่าราคาทองนั้นบวกต่อครับ ซึ่งผลสำรวจมุมมองต่อทิศทางทองคำภายในประเทศไทยสัปดาห์ระหว่างวันที่ 4-8 ตุลาคม จากผลสำรวจ GRC Gold Survey โดยศูนย์วิจัยทองคำ 14 ผู้เชี่ยวชาญในตลาดทองคำได้มีส่วนร่วมต่อแบบสำรวจในจำนวน 5 ราย หรือ 36% คาดทองในสัปดาห์นี้ปรับเพิ่มขึ้น ส่วน 3 รายหรือเทียบเท่า 11% คาดทองจะลดลง 6 รายหรือเทียบเท่า 43% คาดว่าทองใกล้เคียงสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับนักลงทุนทองคำจำนวน 315 รายได้ร่วมตอบแบบสอบถามและแบบสำรวจ ในจำนวนนี้มี 175 รายหรือ 56% คาดราคาทองคำในประเทศไทยนั้นจะปรับเพิ่มขึ้น จำนวน 84 ราย หรือเทียบเท่าเป็น 26% คาดทองจะลดลง และ 56 ราย เทียบเท่า 18% คาดว่าทองใกล้เคียงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับท่านผู้ชม ในมุมมองแล้วราคาทองเช้านี้ก็เคลื่อนไหวปรับเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งฮั่วเซ่งเฮงก็วิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำคาดเคลื่อนไหวในกรอบบริเวณ 1,740 ถึง 1,760 ดอลลาร์ต่อออนซ์ โดยจะมีแนวต้านอยู่ที่ 1,760 แนวต้านถัดไปที่ 1,770 ดอลลาร์ต่อออนซ์ตามลำดับ แนวรับจะอยู่ที่ 1,740 ดอลลาร์ต่อออนซ์ และแนวรับถัดไปอยู่ที่ 1,730 ดอลลาร์ต่อออนซ์ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับทิศทางทองคำก็ร่วมแสดงความคิดเห็นพูดคุยทักทายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและเป็นกำลังใจตลอดมา รอติดตามช่วงเปิดตลาดอีกครั้ง สวัสดีครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ